ค่ะคุณศิริวัฒน์คะที่ท่าเรือสะพานพุทธตอนนี้นะคะต้องบอกว่าระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วค่ะหลังจากที่ขึ้นสูงสุดไปเมื่อเวลา 9:09 น.อยู่ที่2เมตร10 เซนติเมตรนะคะซึ่งชาวบ้านหลายคนก็วอนหลายฝ่ายเข้ามาให้ความช่วยเหลือหลังจากพบความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำกทมรายงานว่าน้ำขึ้นสูงสุดเมื่อเวลา 9:09 น.วัดได้2เมตร10 เซนติเมตรแต่กทมยังมั่นใจว่าแนวคันกั้นน้ำที่มีความสูงระดับ2เมตร50 เซนติเมตรยังสามารถรับมือได้และปริมาณฝนที่ตกเมื่อคืนนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคงจะต้องติดตามระดับน้ำที่จะขึ้นสูงอีกครั้งช่วงเย็นวันนี้เวลา 18:44 น.สำหรับประชาชนที่อยู่ริมท่าพระจันทร์นะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะน้ำเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเอ่อล้นเข้าไปในร้านค้าและลุกลามไปจนถึงทางเท้าบริเวณท่าพระจันทร์ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่เดินทางในบริเวณนั้นนะคะขณะที่จำนวนกระสอบทรายที่สำนักงานเขตส่งมาให้ไม่เพียงพอและร้องขอเพิ่มเติมอีกค่ะเช่นเดียวกันนะคะที่ชุมชนท่าช้างชาวบ้านถึงกับต้องอุ้มผู้สูงอายุหนีน้ำออกมาขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบริเวณนี้ยังคงค้าขายตามปกติแต่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้น้ำมากกว่าทุกปีค่ะ น้ำที่สูงขึ้นวันนี้นะคะถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ก็จะสูงเพิ่มขึ้นอีกประมาณ10 เซนติเมตรซึ่งน้อยกว่าที่คาดการไว้ค่ะซึ่งจากเดิมคาดการไว้ว่าน่าจะอยู่ที่2เมตร20 เซนติเมตรถึง2เมตร30 เซนติเมตรค่ะคุณธีรวัฒน์คะ
ขอบคุณครับคุณอนัญญาครับ